ราคาทองคำสุดเดือด gold spot ดีดจ่อทดสอบ 4,400 ดอลลาร์ ทองคำไทยพุ่งแตะ 67,300 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ศุกร์ 17 ตุลาคม ราคาทองคำยังคงปรับขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ ไม่ใช่แค่เดือดธรรมดานะครับ ตอนนี้ gold spot พุ่งทะลุ 4,300 ดอลลาร์ จะไปแถว 4,400 ดอลลาร์ภายในชั่วข้ามคืนนะครับทองคำไทยหลุดทะลุ 67,000 บาทเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเงินของ Gold Around มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับเช้านี้เปิดตลาดปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงตามราคา gold spot เลยนะครับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มมากถึง 1,600 บาทก่อนอีก 1 ชั่วโมงถัดมาจะปรับขึ้น 500 บาทแล้วก็ปรับลดลง 100 บาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่งณเวลา 10.30 น.อยู่ที่ 67,300 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 67,200 บาทขณะนี้ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 68,100 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 65,855 บาท 4 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 32.62 บาทต่อดอลลาร์โดยราคาทองคำไทยไม่ได้แรงหนุนเฉพาะเรื่องของราคา gold spot ที่ปรับขึ้นแรงด้วยนะครับเงินบาทก็ยังอ่อนค่ารับด้วยตรงนี้ทำให้ราคาทองคำถือว่าปรับเพิ่มขึ้นแรงเป็น 2 เท่าเลยนะครับต้องรอดูราคาว่าเป้าหมายถัดไป 68,000 บาทจะมาถึงเมื่อไหร่เพราะว่าราคา gold spot เองก็จ่อจะแตะ 4,400 ดอลลาร์อยู่แล้วนะครับซึ่งราคา gold spot เนี่ยผันผวนหนักตั้งแต่เช้าเลยนะครับเปิดตลาดกระโดดทำ all time high แถว 4,380 ดอลลาร์ก่อนถูกแรงเทขายทุบราคาลงปรับฐานหลุดต่ำกว่า 4,300 ดอลลาร์มาแตะแถว 4,280 ดอลลาร์ซึ่งเป็นการผันผวนขึ้นลงกว่า 100 ดอลลาร์ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับก่อนจะฟื้นตัวขึ้นมาแถว 4,360 ดอลลาร์ณเวลา 10.30 น.นะครับทั้งนี้ราคา gold spot แรงหนุนจากดอลลาร์ที่ปรับตัวลงเป็นวันที่ 3 สู่ระดับ 98.33 นะครับแล้วก็ bond yield อายุ 10 ปีก็ปรับตัวลงเป็นวันที่ 4 สู่ระดับ 3.97% นะครับหลังสตีเฟนมิแลนผู้ว่าการเฟดคนใหม่หนุนให้เฟดลดดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุม FOMC วันที่ 28 และก็ 29 ตุลาคมนี้นะครับแต่ว่าเจอโรม พาวเวลประธานเฟดส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.25% เท่านั้นเพราะว่าตลาดแรงงานชะลอตัวแล้วอัตราการว่างงานยังคงสูงขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามหัวหน้าฝ่ายวิจัยสินค้าโภคภัณฑ์ของ Bank of America ได้แสดงความกังวลกรณีที่มีเงินทุนไหลเข้ากองทุน ETF ทองคำในเดือนกันยายนปี 2568 สูงถึง 880% เมื่อเทียบกับกันยายนปี 2567 นะครับซึ่งเป็นระดับที่สูงผิดปกติและมองว่าไม่มีความยั่งยืนนะครับส่งผลให้ทองคำอาจถูกเทขายปรับฐานลงมาภายหลังนะครับล่าสุดกองทุน SPDR ก็ได้ซื้อทองคำล็อตใหญ่อีก 12.02 ตันนะครับตอนนี้ถือครองอยู่ 34.62 ตันนะครับภาพรวมเดือนตุลาคมซื้อมา 22.89 ตันและปีนี้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันซื้อมาแล้ว 161.24 ตันนะครับส่วนความคืบหน้าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนสกอตต์ เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐได้แสดงถึงความเป็นไปได้ที่จะขยายการพักการจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนออกไปอีก 3 เดือนนะครับจากเดิมที่จะสิ้นสุดวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับหากว่าจีนยุติแผนการควบคุมการส่งออกแร่หายากนะครับทั้งนี้ราคาทองคำพุ่งไปแล้วกว่า 60% นะครับนับตั้งแต่ต้นปีและหากข้อพิพาทระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงไม่คลี่คลายนักวิเคราะห์ก็มองว่าราคาอาจจะพุ่งไปถึง 5,000 ดอลลาร์ได้นะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold Bullion มองว่าเช้านี้ราคา gold spot เปิด gap กระโดด 10 ดอลลาร์นะครับก่อนจะลากขึ้นไปทำ all time high ที่ 4,379 ดอลลาร์แล้วก็ทิ้งตัวลงมาอย่างรวดเร็วนะครับมาแต่ระดับ 4,342 ดอลลาร์สวิงไปสวิงมาในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของความผันผวนของราคาที่คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและเข้าใกล้ฟองสบู่ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดทางหน่วยงานภาครัฐของสหรัฐก็ยังคงปิดดำเนินงานนะครับแล้วก็เกิดความกังวลที่เพิ่มขึ้นว่านโยบาย AI ของประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะล่าช้านะครับทำให้สหรัฐสูญเสียความเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีระดับโลกหลังหน่วยงานสำคัญจากกระทรวงพาณิชย์และก็สำนักงานนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขาดงบประมาณและก็บุคลากรที่ขับเคลื่อนงานถูกเลิกจ้างไปกว่า 4,000 คนแล้วนะครับและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกหลายพันคนเลยทีเดียวครับทางนี้นักลงทุนยังคงต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดแล้วก็มี stop loss ทุกครั้งที่เข้าการลงทุนนะครับโดยกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นมองว่าราคาทองคำได้เข้าสู่ช่วง panic นะครับและคาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเข้าตรงไหนราคาก็พุ่งไปนะครับแต่ต้องเลือกให้ถูกจุดนะครับและต้องมี stop loss เพื่อ limit ความเสี่ยงด้วยนะครับขณะที่อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดมองว่าคริสโตเฟอร์วอลเลอร์หนึ่งในกรรมการเฟดได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเฟดควรลดดอกเบี้ยอย่างระมัดระวังที่ระดับ 0.25% ในการประชุม FOMC ปลายเดือนนี้นะครับเพื่อพยุงตลาดแรงงานที่อ่อนแรงลงแม้ว่าจะมีเสียงเชียร์ให้ลดแรงถึง 0.5% เพื่อรับมือความเสี่ยงสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนก็ตามนะครับซึ่งทิศทางนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายแบบนี้ก็กำลังกดดันค่าเงินดอลลาร์และก็เป็นผลบวกต่อราคาทองคำโดยตรงนะครับอย่างไรก็ตามระยะสั้นราคาทองคำมีโอกาสปรับฐานได้นะครับเนื่องจากเกิดสัญญาณ bearish divergence ใน time frame 1 แล้วก็ 4 ชั่วโมงนะครับคาดการณ์ว่าราคาอาจจะย่อลงได้มาถึงแนวรับบริเวณ 4,200 ดอลลาร์หรือว่าราคาทองคำไทยประมาณ 65,500 บาทก่อนการประชุมเฟดในช่วงปลายเดือนนี้นะครับแต่ระยะกลางและยาวทองคำยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับแนะนำนักลงทุนรอย่อตัวเข้าซื้อหาใหม่บริเวณแนวรับแล้วก็ให้แนวต้านไว้ที่ 4,400 หรือว่า 67,500 บาทนะครับการออซินมองว่าราคาทองคำยังอยู่ใน bullish channel นะครับมีเส้นค่าเฉลี่ยที่ชี้แนวโน้มถึงขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับมีแนวต้านสำคัญที่บริเวณ 4,400 ดอลลาร์และก็ 4,450 ดอลลาร์ราคาทองคำไทยอยู่แถว 67,500 ถึง 68,500 บาทขณะที่ RSI อยู่ในโซน overbought นะครับอาจเกิดการปรับฐานระยะสั้นก่อนจะมีการดีดตัวขึ้นต่อได้นักลงทุนระยะกลางระยะยาวควรถือทองคำต่อนะครับเนื่องจากแนวโน้มพื้นฐานยังสนับสนุนราคาให้ขึ้นต่อได้นะครับทั้งนี้ให้แนวรับไว้ที่ 4,275 แล้วก็ 4,250 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 4,380 4,450 แล้วก็ 4,500 ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่ ARR Gold ที่มองว่ามีแรงซื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและก็ไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับราคามีโอกาสสร้างจุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้งในวันนี้ก่อนจะเกิดการปรับฐานระยะถัดไปนะครับนักลงทุนพิจารณาเข้าซื้อบางส่วนแนวรับ 4,360 4,350 แล้วก็ 4,340 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด 4,340 ดอลลาร์แล้วก็ตั้งขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ 10 ดอลลาร์จากจุดซื้อหรือว่าทดสอบแนวต้าน 4,370 4,380 แล้วก็ 4,390 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่โกลาหยิบมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง YLG Bullion and Future จำกัดนะครับมาดูกันเลยว่าราคาทองคำพุ่งแรงมากขนาดนี้เราจะปรับตัวเราจะมีการลงทุนกันอย่างไรดีนะครับติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ